จบข่าวแล้วนะคะติดตามบันเทิงและละครใหม่เรื่องสามีชั่วคืน วันนี้เสนอให้ชมเป็นตอนแรกค่ะ
สุพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้อนัตเถนะยุตโตสิยาไม่ควรทำสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์
และปิดท้ายวันนี้นะคะ เป็นภาพของลูกนากเล็กเล็บสั้นนะคะ เกิดใหม่ 5 ตัวในสวนสัตว์ Cleve Animal Park ของเยอรมนี เจ้าหน้าที่ก็เปิดตัวเป็นครั้งแรก เอามาชั่งน้ำหนักตรวจสอบเพศ แล้วก็ฝังไมโครชิป นากชนิดนี้ก็ถูกจัดให้เป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอให้นายพยายาม